สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่องบ้านไร่ไทยแลนด์นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ พอดีว่าฝนมันไม่ตกอ่ะ เลยทำอะไรในไร่ไม่ได้เลยนะครับ เลยต้องรอฝน แต่มาวันก่อนนะครับ ฝนตกแรงมากเลยนะครับ เราก็เลยมีงานจ้างนะครับ ให้ไปปลูกข้าวโพด แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าพันธุ์ที่เขาใช้ปลูกเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ส่วนเครื่องก็เป็นของอนุสรณ์การช่างเหมือนเดิมนะครับ เครื่องตัวเก่า แต่สภาพก็คงยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็มีสีลอกไปตามกาลเวลานะครับ มีบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไร่เลยนะครับ ว่าเป็นพันธุ์อะไร ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ข้าวโพดที่เขาใช้นะครับ ก็เป็น NK นะครับ S7328 นะครับ เม็ดเบอร์ 2 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถุง 10 โล นี่ก็เป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยโพเศรษฐี อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ชีวภาพ ประมาณนี้นะครับ ไปเราไปดูปลูกกัน อันนี้ก็เป็นพื้นที่ปลูกประมาณ 14-15 ไร่นะครับ นี่มีข้างหลังอีก มันจะออกเป็นแนวชายธงนะครับ ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ไปดูเม็ดกัน
เนี่ย ตัว
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดเบอร์2นะครับ ส่วนตัวเติมก็เป็น16นะครับ จานก็เป็น16เหมือนกัน ดูปุ๋ยกัน นี่ก็เป็นปุ๋ยนะครับ
เรื่อง
ดินกำลังพอใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆไปนะครับ ไม่ได้รีบอะไรนะครับ ก็ไปตามที่นะครับ ที่โค้งก็ต้องโค้งหน่อย <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ กับการ หยอดข้าวโพดนะครับ NKS7328 นะครับ ถุงละ 1,800 บาทนะครับ เป็นเมล็ดเบอร์2นะครับ ด้วยเครื่องปลูกอนุสรณ์การช่างเหมือนเดิมนะครับ เครื่องเก่าๆของเรานะครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถาม กันเข้ามาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านไร่ไทยแลนด์ด้วยนะครับ หากเสียง ไม่ค่อยดีหรือไม่ค่อยได้ยินก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ